ครับเรียนพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมและน้องๆสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมพร้อมด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมท่านรองผู้จัดการท่านผู้บังคับการท่านตัวแทนปปส กรมนและการน้องๆทั้งสืบสวนภาคสืบสวนจังหวัดและก็สืบสวน โพแก้วนะครับ ที่ตามที่เรียนแล้วว่าตามนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง ได้สั่งการให้ทุกภาคส่วนเร่งรัด ในการบูรณาการทำการ ขับเคลื่อนในเรื่องยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติเน้นหนักในเรื่องการปราบปรามและการบำบัดรักษาและเรื่องชุมชนเข้มแข็งตามที่เป็นนโยบายเน้นหนักของรัฐบาลที่ท่านพลเอกประยุทธ์ได้ให้แนวทางไว้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ทุกพื้นที่ ทำการเอ็กซเรย์สแกนพื้นที่ทุกชุมชนทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ในด้านมิติด้านการปราบปรามเราได้ยกระดับในการกวดขันจับกุมโดยเฉพาะเส้นทางตามแนวชายแดนซึ่งหลายพื้นที่และตอนในไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทบ้านเช่าหอพักอพาร์ตเมนต์แหล่งพักยาต่างๆสำหรับการแถลงผลการจับกุมครั้งนี้เป็นรายสำคัญนะครับเป็นแก๊งของไอ้มอสคอไลน์ซึ่งทางทีมสืบสวนทางทีมชุดยาปปส.แล้วก็ทางภาค 7และจังหวัดนครปฐมเรามีการ ติดตามมาอย่างต่อเนื่องถือว่าเป็นแก๊งสำคัญและเป็นผู้ต้องหายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ของภาค 7และของจังหวัดนครปฐม ของกลางที่ท่านเห็นบางส่วนเนี่ยก็เกือบล้านเม็ดแล้วก็ตรวจยึดอาวุธปืนได้ จำนวนมากและตรวจยึดรถยนต์ผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งหมด12ราย ผมอยากเรียนอย่างนี้ว่าในทุกคดีที่ในพื้นที่ของภาค 7ก็ดีเมื่อไม่กี่วันเราเพิ่งจับยาเสพติดได้ในพื้นที่สมุทรสาคร ขณะนี้ปปส.กำลังทำการสืบสวนว่าเป็นการเชื่อมโยงกันหรือไม่อย่างไรเพราะแล้วรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับในเรื่องการปราบปรามเนี่ยทางฝ่ายตำรวจและก็ฝ่ายปกครองทหารและก็ปปส.จะดำเนินการยกระดับความเข้มข้นอันอย่างต่อเนื่องอันนี้ต้องขอบคุณและชมเชยทีมงานนะครับส่วนรายละเอียดในการปฏิบัติเดี๋ยวผมจะให้ผู้กำกับโพแก้วชี้แจงเพิ่มเติมแล้วก็จะให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชี้แจงในเรื่องชุมชนเข้มแข็งและชุมชนยั่งยืนในพื้นที่ของนครปฐมและมาตรการการป้องกันนะครับการนำผู้ป่วยเป็นผู้เสพเข้าบำบัดรักษาซึ่งนครปฐมท่านมีโมเดลอยู่แล้วรวมทั้งการที่จะเข้าไปดูผู้ป่วยจิตเวชเรื่องนี้เรามีการ ดำเนินการอย่างจริงจังเรื่องตามนโยบายของรัฐบาลและของท่านผบ.ตร.นะครับผมกราบเรียนเพิ่มเติมขออนุญาตให้ทางผู้กำกับโพแก้วชี้แจงในเรื่องการสืบสวนสั้นๆแล้วก็จะเรียนผู้ว่าชี้แจงเพิ่มเติมต่อครับ
การจับกุมแก๊งนายมอสคอไลน์นะครับเป็นคดียาเสพติดรายใหญ่นะครับกรณีดังกล่าวนะครับ เราได้รับแจ้งจาก ผู้นำชุมชนนะครับ ว่าบ้านเกิดเหตุเนี่ยมีการมั่วสุมเสพยาเสพติดของกลุ่มแก๊งบุคคลจำนวนมากนะครับ เราก็ได้เฝ้าติดตาม จากนั้นนะได้นำหมายค้นของศาลจังหวัดนครปฐมเข้าไปตรวจค้นนะครับ ก็พบผู้ต้องหาจำนวน 12 คนนะครับ โดยที่พบยาเสพติดนะครับ แล้วก็ พบอาวุธปืนนะครับจำนวนมากนะครับ แล้วก็พบรถนะครับจำนวนยึดรถ8คันนะครับหลังจากนั้นนะครับเราได้ขยายผลนะครับ โดย 4 คนนะครับจะมีนายมอสนะครับนายขวัญนายแฟรงค์และนายอีทนะครับ ก็ร่วมกันนะครับขยายผล 2 จุดนะครับ จุดแรกนะครับ เป็นจุดที่ซอยหมู่บ้านลูกเกื้อนะครับ ในเขตทวีวัฒนานะครับ ก็ได้ยาบ้าประมาณ 500,000 เม็ดเศษนะครับ จุดที่2นะครับก็ขยายผลที่หมู่บ้านพฤกษาวิวนะครับ ที่สามพรานนะครับ ก็ได้ยาบ้าอีกประมาณ 300,000 เม็ดเศษนะครับ จากนั้นเราก็ได้ดำเนินคดีทั้งหมดนะครับจำนวนผู้ต้องหานะครับมี 12 คนตามภาพนะครับกราบขอบคุณครับ
สื่อมวลชนทุกท่าน การ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับโดยสปส.จังหวัดเนี่ยเราได้บูรณาการการทำงานร่วมกันนะครับทุกฝ่ายทั้งด้านการป้องกันปราบปรามและก็การบำบัดรักษาแล้ว ความสำเร็จที่เป็น ที่มาเริ่มต้นนะครับจากคดีนี้ก็คือการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดของทุกฝ่ายทุกภาคส่วนนะครับ อย่างที่ท่าน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ได้กล่าวไว้แล้วเนี่ยรวมถึงท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรโพแก้วเนี่ย ได้ รับรายงานจากผู้นำชุมชนซึ่งก็คือผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2นะครับตำบล บางกระทึกนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ยก็ช่วยดูแลลูกบ้านร่วมกับทางนิติบุคคล นะครับหรือผู้จัดการของหมู่บ้านจัดสรรนี่เอง แสดงให้เห็นว่าการทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เป็นหูเป็นตา ช่วยเหลือในการให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ อย่างเช่นมีผู้แปลกหน้าผู้ต้องสงสัย นะครับไม่ใช่คนในพื้นถิ่นนั้นเข้าออกอยู่บ่อยครั้งเนี่ยนะครับก็มารายงานเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เองก็ดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับจึงเป็นที่มาในการจับกุมได้ แก๊งมอสคอไลน์ทั้ง 12 คน นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดนะครับทั้งฝ่ายตำรวจปกครองนะครับ แล้วก็ผู้นำชุมชนเนี่ยนะครับก็จะเป็น การทำงานที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ การดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ย ในภาพรวมในพื้นที่ทุกๆพื้นที่เนี่ยก็จะ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับก็ฝาก ผู้นำชุมชนนะครับหรือว่า ผู้ที่มีหน้าที่ดูแล ไม่ว่าจะเป็นหอพักอพาร์ตเมนต์รีสอร์ทหรือว่าบ้านเช่าเนี่ย ก็ ช่วยสังเกตนะครับว่าผู้เช่าผู้ที่มา อยู่ ไปมาเนี่ย มี ความแปลกพฤติการที่ไม่ใช่บุคคลปกติทั่วไปประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างไรนะครับแล้วก็ขอให้ แจ้ง ข้อมูลข่าวสารลักษณะนี้เจ้าหน้าที่ก็จะได้เข้าไป สืบสวนติดตามนะครับแล้วก็ดำเนินการจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับทางจังหวัดเองก็คงฝากสื่อมวลชนช่วย แนะนำให้พี่น้องประชาชนแล้วก็ผู้นำชุมชน เป็นกำลังสำคัญในการร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดต่อไปครับขอบคุณครับ
สืบสวนของเราเนี่ยฮะทำงานอย่างต่อเนื่องมาหลายวัน ตั้งแต่ครั้งแรกเจอ71 เม็ดแล้วขยายผลไป500,000ขยายผลไป300,000ส่วนอาวุธปืนทุกกระบอกเนี่ยผมได้เรียนท่านผู้ว่าแล้วว่าทางห้องสวนจะส่งนอกจากตรวจของพิสูจน์หลักฐานเก็บแต่ว่าการก่อเหตุดีหรือไม่อย่างไรถ้ามีปืนมีทะเบียนแล้วจะรายงานนายทะเบียนแล้วขอเพิกถอนใบอนุญาตทุกรายซึ่งอันนี้ได้คุยผู้ว่าโดยตลอดทุกจังหวัดในภาค 7นะครับอันนี้ก็อยากเดี๋ยวผมจะให้ขออนุญาตปปส.ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการมาตรการยึดทรัพย์ในการสืบลับต่างๆวันนี้เราได้ทำงานกันเป็นทีมนะครับขอให้ปปส.ชี้แจงเพิ่มเติมในประเด็นนี้ว่าล็อตยาต่างๆเนี่ยเราดำเนินการอย่างไรแล้วก็ทรัพย์สินที่ทั้งหมดที่เราตรวจยึดมาตามมาตรการปปส.ดำเนินการยังไงครับ
นะครับแล้วก็เลขาธิการปปส.นะครับ ต้องให้ดำเนินการในเรื่องของการสืบสวนขยายผลนะครับแล้วก็กำหนดเป็นเป้าหมายสำคัญนะครับซึ่งเคสนี้ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญด้วยนะครับแล้วก็มีการดำเนินการต่อเนื่องคือเรื่องของการยึดทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเคสนี้คงต้องบอกว่าเป็นเคสที่มีทรัพย์เยอะนะครับแล้วก็การจัดการต่างๆเนี่ย สิ่งสำคัญเลยเนี่ยเราก็ต้องมองเรื่องอีกสิ่งหนึ่งก็คือ ตัวยาที่เข้ามานะครับก็จะมีผลด้วยเช่นกันเพราะดูจากคร่าวๆแล้วเนี่ยนะครับ สอง ของฐานตรงนี้นะครับจะมียาที่มีความต่างกันนะครับทำให้ชี้เห็นว่าข่ายนี้เนี่ยไม่เล็กเลยนะครับเป็นข่ายที่คงต้องบอกว่า มาจากชายแดนนะครับซึ่งถ้าเราดูความถี่แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า ตอนแรกเรายังคาดว่ามันเป็นมาจากทางฝั่งชายแดนภาคเหนืออย่างเดียวนะครับแต่ตอนนี้อาจจะไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่าตาสัญลักษณ์ที่เราพบนะครับมี Y1 ด้วย นะครับถ้า Y1 เนี่ย เราจะเจอความถี่บ่อยๆมากก็คือเข้ามาจากทางอีสาน ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเคสนี้จึงคงต้องนำเรียนว่า สามารถเชื่อมโยงทั้งอีสานและทางเหนือด้วย นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คงต้อง บอกว่าขอบคุณทาง หน่วยงานต่างๆนะครับที่ในพื้นที่ที่ให้ความสำคัญนะครับทั้งของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองนะครับแล้วก็ ทางภูธรภาคนะครับแล้วก็ภูธรจังหวัดลงมาถึงสภ.เองด้วยนะครับที่ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับภายในแค่ 3-4 วันเองนี้นะครับสามารถที่จะขยายผลได้เยอะมากนะครับในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตว่า มีการพูดคุยกับทีมอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
จังหวัดนครปฐมนะครับก็มารวบรวมข่าวสารนะครับแล้วก็ส่งรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทางกองทัพทราบแล้วกองทัพเนี่ยจะส่งต่อให้ทางผู้ใหญ่ข้างบนท่านนายกท่านเป็นผู้อำนวยการนะครับ จะได้เป็นนโยบายตรงกลับมาถึงให้เราทำงานตามนโยบายครับผม
ครับขอบคุณฮะเพิ่มเติมนิดนึงตามที่ท่านผู้ว่าได้มีโครงการทำดีมีรางวัล ตอนนี้ขอพี่น้องประชาชนฮะทุกคนเดี๋ยววันประชุมบริหารผมจะทำโล่ประกาศเกียรติคุณเพื่อชมเชยแล้วก็จะมอบบัตรพลเมืองดีให้นะครับอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนที่ท่านทำดีและช่วยเหลือเจ้าหน้าที่บ้านเมืองทุกภาคส่วนในการเข้าโดยเฉพาะในเรื่องยาเสพติดก็ดีหรือในเรื่องอาชญากรรมก็ดีฮะในทุกมิตินะทางตำรวจภูธรภาค 7เราทำโครงการทำดีมีรางวัลอันนี้ก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนครับไม่ทราบมีน้องๆสื่อมวลชนมีอะไรถามเพิ่มเติมไหมฮะเชิญครับถามท่านผู้ว่า
ยาเสพติดพวกนี้เนี่ยเขาลำเลียงหรือขนส่งมาอย่างไร
เราผมให้ทางรองวรายุทธรองผู้จัดการฝ่าย ยาเสพติดเป็นหัวหน้าทีมในการสืบสวนขยายผลเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าเอามาเป็นจำนวนมากนะฮะ ก็จำนวน4 ล้านกว่าเม็ดและมีการจำหน่ายบางส่วนแต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนเชิงลึกว่าเส้นทางการลำเลียงอย่างที่ท่านปปส.พูดตอนนี้เราตั้งทีมคณะทำงานทั้งฝ่ายสืบและฝ่ายสอบและฝ่ายตรวจสอบทรัพย์สินด้วยโดยร่วมกับปปส.และทางฝ่ายปกครองและทางกองทัพนะครับเราทำงานเป็นทีมซึ่งผมให้ท่านรองวรายุทธเนี่ยเป็นหัวหน้าชุดตรวจการ แล้วขณะนี้เราขยายผลมาต่อเนื่องขณะนี้เรายังไม่หยุดฮะซึ่งตัวการขณะนี้เราดำเนินการขออนุมัติผู้ที่หมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดฝ่ายสืบสวนเราประกบตัวไว้หลายคนมากกว่า12คนนะตอนนี้ครับ
ครับขนมาเองหรือว่าฝากรถมาฝาก
อันนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนฮะเราไม่ต้องห่วงฮะเรามีเทคโนโลยีในการตรวจสอบได้อยู่แล้วขอเวลาเจ้าที่ทางเทคนิคผมทำงานนิดหนึ่งครับตอนนี้
โยงกับที่ตำรวจทางหลวงจับได้แถบพระราม2เมื่อวันที่27นะฮะ
อยู่ระหว่างการตรวจอยู่ระหว่างดีฮะคำถามนี้ดีฮะ
3,100,000 เมตร
อยู่ระหว่างการตรวจสอบขณะนี้กองพิสูจน์หลักฐาน7และก็ผังพิสูจน์หลักฐานกลางพถใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเรามีข้อมูลอยู่แล้วว่าตัวยาล็อตต่างๆหรือมี ต่างๆเนี่ยมีเชื่อมโยงหรือไม่อย่างไรผมได้คุยกับน้องแล้วก็ได้นำเรียนทางพิสูจน์หลักฐานแล้วว่าจะต้องมีการตรวจเชื่อมโยงกันซึ่งไม่กี่วันนี้ก็จับได้สมุทรสาครขณะนี้ที่ ที่ทับสแกเราก็จับได้เพิ่มซึ่งขยายผลมาจากหาดใหญ่ จากผู้กำกับรายงานมาว่าได้หลายแสนเม็ดนะฮะทับสแกประจวบคีรีขันธ์เราจะเชื่อมโยงทั้งหมดว่าเป็นตัวยามาในรอบเดียวหรือไม่อย่างไรนะ
ท่านครับปืนยาวนอกจากลูกซองเบอร์12ปืนยาว2กระบอกนี้เป็นปืนอะไรยังไงฮะ
อันนี้อยู่ต้องตรวจสอบฮะแต่เดี๋ยวจะให้พนักงานสอบสวนส่งตอบนายทะเบียนถ้ามีปืนที่มีทะเบียนมีผู้ครอบครองที่ถูกต้องเราจะส่งตรวจ สอบนอกจากให้พอถอเก็บรายละเอียดในการพิสูจน์ว่าอาวุธปืนนี้มีคนก่อเหตุหรือไม่อย่างไรแล้วก็จะส่งให้นายทะเบียนทุกในพื้นที่นะครับที่เกี่ยวข้องทุกอำเภอถ้านอกพื้นนครปฐมก็จะประสานทางผู้ว่าราชการพื้นที่และนายทะเบียนพื้นที่ให้ตรวจสอบว่าที่มาที่ไปการขอใบอนุญาตอาวุธปืนเนี่ยขอยังไงใครเป็นผู้ครอบครองซึ่งขณะนี้ทางท่านผู้ว่านครปฐมท่านเข้มอยู่แล้วในเรื่องการขอใบป.3หรือการขอใช้มีใช้อาวุธปืนแต่ท่านเอามาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องการป้องกันตัวเองหรือทรัพย์สินนะท่านมาค้าและจำหน่ายยาเสพติดเนี่ยซึ่งเป็นภัยต่อสังคมอาวุธปืนเหล่านี้เหนือตำรวจผมอีกฮะถ้าเกิดชุดผมเข้าช้าอาจจะมีการต่อสู้เนื่องจากประวัติทั้งหมดเนี่ยมีการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานมีการเรื่องยาเสพติดเพราะแล้วผมสั่งกับท่านผบ.ตร.เนี่ยสั่งกำชับเลยว่าจะต้องไม่มีการสูญเสียในการปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะพื้นที่ภาค 7เนี่ยผมมีชุดปฏิบัติการอินทรี 7และก็นพ.จังหวัดที่จะเข้าปฏิบัติการสนับสนุนพื้นที่เพื่อป้องกันทั้งเจ้าที่ของเราด้วยและพี่น้องประชาชนไม่ให้ที่ต้องโดนพวกที่มิจฉาชีพหรือพวกอาชญากรรมด้านนี้ที่มีอาวุธปืนครอบครองท่านจะเห็นว่าปืนดีๆทั้งนั้นฮะเนื่องจากเขามีเงินไงฮะซื้ออันนี้ทางท่านผู้ว่าท่านได้มีนโยบายชัดเจนแล้วว่าจะต้องมีการตรวจสอบประวัติบุคคลทั้งหมดแม้ประมาณผมว่ามีหมื่นกว่าบอกเนี่ยท่านว่าจะสั่งตรวจสอบทั้งหมดว่าใครมีประวัติอาชญากรรมบ้างอย่างไรและจะเรียกมาดำเนินการตามมาตรการของท่านฝ่ายปกครองอันนี้ได้คุยกันตลอด
อย่างอาวุธปืนที่ตรวจยึดได้เนี่ยกระบอกไหนที่ร้ายแรงที่สุดครับ
ก็เบื้องต้นก็ส่วนใหญ่เป็นปืนที่ดีหมดไม่ว่าปืนก๊อกไม่ว่าเป็นรีวอลเวอร์ไม่ว่าเป็นปืน.45แล้วท่านดูฮะแมกกาซีนอย่างเงี้ยตำรวจยังไม่มีใช้เลยนะครับใส่ได้ 30-40 แม็กเปลี่ยนได้เร็วมากนะครับปืนลูกซองเนี่ยยิงแบบ auto นะครับลูกซองยิง auto ได้เลยเนี่ยดูแม็กปืน นะครับแล้วก็นี่ และสิ่งสำคัญมีปืนกระบอกเก็บเสียง เป็นปืนที่อันตรายฮะกระบอกเก็บเสียงท่านจะเห็นว่า เหมือนปืนลูกกดเก็บเสียงอะไรเก็บเสียงเนี่ยที่คดีเกิดขึ้นเนี่ย เพราะมันอยู่ระยะไกลยิงระยะไกลได้อันนี้เป็นปืนที่อันตรายเพราะแล้วผม สั่งผู้การทุกจังหวัด104สถานีให้ยกระดับในเรื่องการตั้งจุดตรวจอาชญากรรมในการป้องปรามโดยเฉพาะหลังเวลาเที่ยงคืนเนี่ย คนดีๆเนี่ยฮะถ้าไม่เจ็บป่วยหรือไม่เขาไม่ออกจากบ้านแล้วเพราะแล้วหลังเที่ยงคืนเนี่ยส่วนใหญ่พวกเอาโคจรเพราะด่านเข้มแข็งทุกด่านในพื้นที่ภาค 7เนี่ยจะต้องยกระดับมาตรการป้องกันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือยุทธศาสตร์พี่น้องสื่อมวลชนช่วยเป็นหูเป็นตาในเรื่องนี้ด้วยครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดู ครับ
ถ้าจับยังไงนะ
เอาเลย
ครับ
นี่ ได้จับถ้าใครผิดเจอ จับเรื่อง
หมื่นนั้นคือหมื่นเม็ดใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะอย่างนี้คือ มัดนี่ 2,000 นี่หมื่นเม็ดก็5 มัด ที่2 มัด ให้ท่านผู้ว่าดู แล้วยังไม่พอฮะมีไอซ์ด้วยนะฮะ ท่านโชว์หน่อยครับ ไอซ์กิโลกว่าไม่ใช่มียาบ้าอย่างเดียวมีไอซ์ด้วย อันนี้เป็นจุดที่ในเขตพื้นที่ติดต่อกับภาคเจ็ดนะครับในพื้นที่ภาคเจ็ดคือเราไปขยายผลไปในพื้นที่ของนครบาลด้วยนะครับแล้วก็เข้ามาพื้นที่ภาคเจ็ดในพื้นที่สามพรานด้วยนะอันนี้ก็เราประสานกับทางสสนครบาลด้วยนะฮะเรื่องนี้ครับ
ผู้บัญชาการครับอย่างอาวุธปืนกระบอกเนี้ยที่มีที่เก็บเสียงใช้กระสุนขนาดอะไรครับเนี่ย
แล้วเอาปืนบอกนะ ปืน ยนต์ พอถอ
มีที่เก็บเสียงด้วย
ครับ ใช้ขนาด9 เก็บมาเนี่ยครับเก็บเลยนะ
ปลายกระบอกมาทางสื่อครับ
นี่ เดี๋ยวร้อยตรวจหมดแล้วฮะตรวจแล้ว อันนี้คือปืนลูกซองที่ยิงแบบออโต้ได้เรียกเชี่ยว เนี่ยปืนลูกซองที่ยิงแบบออโต้ได้เนี่ยนะฮะ แล้วก็ดูแม็กเนี่ย
เป็นกระสุนอะไรฮะลองฮะ
ใส่ได้ เยอะมากเลยนะเนี่ยดูถ้าต่อสู้ตำรวจเนี่ย
เท่ากับกระสุนขนาด M16
เราก็บาดเจ็บได้อะไรได้นะฮะเนี่ย แล้วดูอุปกรณ์เทคโนโลยีเขาเหนือเราอีกนะฮะ อันนี้ต้องให้ท่านผู้ว่านายทะเบียนตรวจทุกกระบอกเลยฮะ ดูรถฮะมีรถ8 คัน
นี้ของไอ้มอสคอไลน์ครับ อยู่ถูกอ๋อ
นี่รถที่เจออาวุธปืนนะฮะใช่ไหมจริง
ครับครับใช่ครับของมอสคอไลน์ครับ
ครับ
มีรถด้วย
ดูเนี่ยดูรถ
มีรายละเอียดของ มิวเว่น
พี่เจ้าดูรถเนี่ยพี่
มี ของเซเว่นบ้าง ครับ MU-X คันนี้เป็นของเมียไอ้มอสครับ
รถดีๆ มีมอสรถนั่นน่ะ
คันนี้เป็นของในอีทครับที่เอามาเอาไว้ขนส่งยาครับ
นี่ขนส่งยา
ครับ
ไร้สีดำอ่ะ
คันนู้นเป็นของคนที่มาร่วมปาร์ตี้ครับ
เนี่ยมันวงปาร์ตี้ในบ้านจัดสรรแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เมียมอสที่มันเกี่ยวข้องไหมหรือเปล่า ผมดู เบื้องต้นดูในข้อมูลแล้วครับ
มอบเงิน
เดี๋ยวค่อยนำ
ไอ้โต๊ะไปยืนด้วย ไม่ใช่อาวุธสงคราม ผู้การนะโต๊ะไปหนึ่งไปยืนข้างหลังที่ลิง
ครับขออนุญาตครับ ครับ
โต๊ะก็ส่ง
ครับ
ปืนสงครามอาวุธสงครามหรือปืนดัดแปลงอะไรครับ
ไม่ฮะปืนลูกซองเนี่ยเป็นปืนที่ขออนุญาตมีและใช้จากนายทะเบียนได้นะครับปืนกระบอกนี้ฮะอยู่กระบอกนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ซึ่งตรงนี้เราตรวจสอบว่าการขอใบอนุญาตมีและใช้อาวุธปืนเนี่ยและครอบครองเนี่ยผมที่ได้เรียนกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วเราจะมีการประสานยังนายทะเบียนอาวุธปืนนะครับเพื่อขอเพิกถอนใบอนุญาตทุกกระบอกเนื่องจากว่ามีการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดซึ่งไม่ใช่วัตถุประสงค์ในการป้องกันตัวเองหรือชีวิตหรือทรัพย์สินอันนี้ท่านทางนายทะเบียนได้ทราบโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งแต่ถ้าเป็นนอกเขตจังหวัดเราไปประสานกับผู้ว่าอีกในพื้นที่นั้นอันนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลและนโยบายสำนักงานแห่งชาติแล้วก็สิ่งสำคัญเพื่อไม่ให้ผู้ครอบครองอาวุธปืนเนี่ยนำไปก่ออาชญากรรมในเรื่องอื่นได้ในเรื่องนี้เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและเจ้าที่ของเราด้วย
ท่านครับภาค 7เรากวาดล้างอยู่บ่อยๆและทุกครั้งก็ได้อาวุธปืน
ครับ
มากมายวันนี้อาวุธปืนยังได้เยอะแยะนี้ บอกอะไรได้ไหมครับ
ผมตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยมาจากลำปางบ้างมาจากทางเหนือหลายกระบอกนะฮะจากเบื้องต้นที่เราตรวจสอบเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องพื้นที่ภาค 7เนี่ยเรามีการระดมในวงรอบเดือนละ10 วันอยู่แล้วนะเรื่องแรกและก็ในช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยเรามีระดมเน้นภาพรวมทั้งหมดแต่ทุกเดือนเนี่ยเรามีระดมอย่างน้อย10 วันต่อ1 เดือน โดยเฉพาะเรื่องอาวุธปืนอาวุธสงครามอาวุธระเบิดยาเสพติดบุคคลตามหมายจับ รวมทั้งอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอาชญากรรมทางออนไลน์ที่พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนซึ่งท่านผบ.ตร.เนี่ยเน้นหนักเรื่องนี้มากนะและท่านนายกรัฐมนตรีก็เน้นหนักมากเนื่องจากประชาชน ได้รับความเดือดร้อนและเสียหายจำนวนมากเพราะแล้วในเรื่องนี้เนี่ยผมได้สั่งกำชับไปยังผู้การจังหวัดทั้ง8จังหวัดและบก.สืบสวนนะฮะให้ยกระดับนะครับประสานกับทางฝ่ายปกครองประสานกับทางนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนและก็โดยเฉพาะทางที่เป็นแหล่งที่พัก นะครับไม่ว่าบ้านเช่าหอพักอพาร์ตเมนต์รีสอร์ทต่างๆโรงแรมต่างๆเราจะมีการผมขณะนี้เราสแกนโดยละเอียดอยู่แล้วเพราะเนื่องจากเราสแกนหาผู้เสพและก็สแกนทำเรื่องชุมชนเข้มแข็งโดยท่านรองวรายุทธเนี่ยลงอย่างถี่ในช่วงนี้ในพื้นที่ของภาค 7เนี่ยเราได้บูรณาการไม่ว่าเป็นทั้งสาธารณสุขทางอสมทางหน่วยข้างเคียงกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเราได้จับมือกันทำงานเป็นทีมอยู่แล้วตอนนี้
อย่างนี้บอกได้ไหมครับว่าปืนยังมีเยอะ
ยังไม่สามารถแต่ว่าถ้าเจอตรงไหนเนี่ยสิ่งสำคัญที่ผมเรียนขณะนี้ภาค 7ได้ตั้งกลุ่มไลน์ไล่ล่าตาสับปะรดในทุกพื้นที่ใน8จังหวัด104สถานีโดยเอาพี่น้องประชาชนที่ทุกคนนะที่เป็นมวลชนของเราหรือเป็นอาชีพโดยสุจริตเนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มในการแจ้งเบาะแสให้เร็วในการแจ้งเหตุให้เร็วพบบุคคลต้องสงสัยรถต้องสงสัยหรือมีคดีเกิดขึ้นเนี่ยพี่น้องประชาชนแจ้งเข้ามาในไลน์ไล่ล่าสับปะรดเนี่ยตำรวจทั้งภาคทุกโรงพักจะเห็นหมดแล้วมีการเราจะเข้าสู่การแผนก้าวสกัดจับมีการปิดล้อมตรวจค้นแต่ถ้ามีเคสสำคัญหรือผู้ต้องหารายสำคัญเนี่ยทางผู้การสืบสวนก็จะมีชุดปฏิบัติการ EC7 เข้าไปเติมเต็มอยู่ที่เราสามารถเคลื่อนที่เร็วได้โดยไม่ว่าเป็นทางฮอหรือทางรถและสิ่งสำคัญผมได้สั่งให้ทุกพื้นที่เนี่ยตั้งชุดไล่ล่าทุกสภ.ที่จะ ปฏิบัติในช่วงเวลาดึกๆค่ำคืนช่วยตำรวจสายตรวจอันนี้ขณะนี้เรามีชุดไล่ล่าของทุกสภ.ในภาค7
ปืนจำนวนสองกระบอกเนี้ยค่ะมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในยาเสพติดไหม
เบื้องต้นเราขอตรวจสอบนิดนึงขณะนี้ผมให้พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบฮะเบื้องต้นเราต้องขอตรวจสอบโดยละเอียด ว่าเป็นปืนใครยังไงแล้วถ้าเกิดพาดพิงคาบเกี่ยวถึงใครผู้เกี่ยวข้องเราจะดำเนินคดีทั้งหมดผมได้มอบหมายให้ท่านรองวยุทธกับผู้การท่านผู้การนครปฐมรับนโยบายไปแล้วเรื่องนี้ นะ